เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
แปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีคุมยี่สิบสองผู้ชุมนุมม็อบยี่สิบแปดกุมภาสอบตชดภาคหนึ่งพบเข้าข่ายผิดพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคขณะยอดเจ็บล่าสุดอยู่ที่สามสิบสามคนมีตำรวจดับหนึ่ง แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนายกรัฐมนตรีเตรียมประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกพร้อมจับตาท่าทีการเมืองหลังมีการสลายม็อบและความคืบหน้าการปรับครม. แปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีผู้ว่าเชียงรายเอาจริงมาตรการคุมเข้มหมอกควันสั่งระวังคนเข้าเผาป่าก่อนลุกลามล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีทั่วโลกป่วยโควิด สิบเก้า แล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ล้านคนเสียชีวิตกว่า สองจุดห้า ล้านสหรัฐอเมริกาหนักครองอันดับหนึ่งใกล้ สามสิบ ล้านส่วนมาเลเซียยอดสะสมเกิน สามแสน รายแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup